สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะคะต่อจากตอนที่แล้วมาเรียเบลเพิ่งเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าคนที่ตัวเองกำลังต่อกรด้วยคือหนึ่งในออกตราแกรมซึ่งทรงพลังที่สุดในภพนี้ก๊อปตาก็พูดขึ้นมาว่าท่านริมุรุตอนนี้ดูน่ากลัวนิดๆยังไงก็ไม่รู้นะครับชิออนก็ตอบว่าเจ้าบ้าเป็นถึงจตุเทพราชันทั้งทีอย่าพูดจาน่าสมเพชแบบนั้นสิเข้าใจไหมก๊อปตะนั่นล่ะคือตัวจริงของท่านจอมมารริมุรุได้เห็นท่าทีสง่าผ่าเผยแบบนั้นชิออนปลาบปลื้มมากค่ะก๊อปตะก็กล่าวต่อว่าอย่าอย่างนั้นหรือครับข้าว่าท่านริมุรุเวลาปกติดูน่าจะเป็นตัวจริงมากกว่าอีกจีออนก็บอกว่ายอมรับเถอะน่าว่านั่นคือความงดงามในแบบที่เขาเป็นถึงอย่างนั้นก็เถอะดิอาโบคงเสียดายน่าดูที่ไม่สมหวังอดเห็นท่านริมุรุในตอนนี้น่ะเจ๋งพอจะเอาไปอวดได้เลยค่ะเสียงสนทนาดังกล่าวลอยเข้ามาทว่ามาริอาเบลเองคงมีแต่จะนึกเย้ยหยันอยู่ในใจทว่าตอนนี้มันไม่ใช่เวลามามัวใส่ใจเรื่องนั้นเธอตั้งสมาธิอยู่กับริมุรุที่อยู่ตรงหน้าให้ดีไม่ตลกเลยนะไม่ตลกเลยจริงๆคดีที่เกิดขึ้นในสภาควรจะเป็นเรื่องหยามเกียรติจอมมารริมุรุพอสมควรแต่ถึงอย่างนั้นเขากลับดูไม่โมโหเท่าไหร่เลยเพราะงั้นถึงเราจะประเมินได้ว่าเป็นสุภาพชนแต่แบบนี้มันผิดคาดเกินไปแล้วนะมาริอาเบลคิดเช่นนั้นใช่แล้วจอมาในโหมดเอาจริงแม้แต่มาริอาเบลเองก็คงมองว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ไม่อาจประมาทได้มาริอาเบลเปลี่ยนกายให้ทรงพลังถึงขีดสุดเขากลายเป็นผู้ที่มีพละกำลังแข็งแกร่งกว่าพวกมนุษย์มารกระจอกกระจอกและอยู่เหนือขอบเขตของมนุษย์ทั้งมวลในความเป็นจริงหากเป็นจอมมารรุ่นบุกเบิกเช่นเฟหรือคาริออนอาจไม่สามารถรอดจากศึกหนักที่ต้องเผชิญหน้ากับพลังของไกได้เพราะถึงอย่างไรอายุขัยที่เหลือทั้งหมดของไกก็คือพลังที่เบิกออกมาล่วงหน้าอย่างผิดกติกาอันเกิดจากการเผาผลาญพลังงานทั้งหมดของวิญญาณมาให้ทั้งที่เป็นอย่างนั้นจอมาริมรุกลับจัดการปิดบัญชีเขาได้อย่างง่ายดายราวกับเผาขยะหายไปเพียงชั่วพริบตาสิ่งที่อยู่ตรงนั้นคือพลังซึ่งแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดไม่ใช่แค่ความต่างระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่แต่มันทิ้งช่วงห่างกันเสียยิ่งกว่าช้างกับมดดวงวิญญาณของมาริอาเบลกักเก็บอำนาจมหาศาลเกินกว่าที่ไกเคยได้รับจากการเกิดใหม่และรอดตายข้ามภพข้ามชาติมาได้พลังของเธอจึงก้าวพ้นขีดจำกัดภูมิปัญญาที่มนุษย์พึงมีถึงกระนั้นมาริอาเบลกลับยังรู้สึกว่าจอมาริมุรุเป็นภัยคุกคามด้วยเหตุนี้เธอจึงตัดสินใจงัดไม้ตายก้นหีบออกมาใช้อย่างว่องไว Holy Field ม่านพลังศักดิ์สิทธิ์ไพ่ไม้ตายที่ใช้ต่อกรกับอสูรอันเรียกได้ว่าทรงพลังที่สุดในบรรดา skill เขตแดนปิดตายมาริอาเบลจัดการให้บลัดชาโดนำมันไปซ่อนเตรียมไว้บริเวณรอบปราสาทเป็นที่เรียบร้อยก่อนจะเล่นใหญ่เกินตัวแกควรสำเนียกเอาไว้ซะบ้างนะว่าสติปัญญามนุษย์กับอสูรน่ะมันต่างชั้นกันแค่ไหนมาริอาเบลกางใส่ริมุรุเป็นการใหญ่พร้อมกับออกคำสั่งผ่านเวทสนทนาเอ๋ ร่างกายมันหนักขึ้นข้าจำความรู้สึกนี้ได้ครับมันรุนแรงกว่าคราวที่แล้วเสียอีกนี่คืออำนาจที่แท้จริงของมันหรอกหรือนี่มนุษย์หมาป่าแห่งจตุเทพราชันออกอาการสับสนส่วนมนุษย์มารหัวเราะลั่นอย่างไม่หวั่นเกรงเจ็บใจนักมาเรียเบลกัดฟันเพียงแค่ประกาศตนว่าเป็นจตุเทพราชันทั้งสองคนก็เผยความแข็งแกร่งผิดมนุษย์มนาออกมาให้เห็นด้านหนึ่งของมนุษย์หมาป่าคือก๊อปตาผู้แข็งแกร่งจนคว้ารางวัลที่สองของการแข่งขันกับยักษ์มารในระดับเดียวกันนับว่าเป็นมนุษย์มารที่ไม่อาจประมาทได้เลยทีเดียวนอกจากนี้ยังมีเหล่ามนุษย์มารผู้ไปเข้าร่วมสภาอยู่ด้วยกำลังรบบ้าบอคอแตกอะไรกันขืนสู้แบบปะทะกันซึ่งหน้าขึ้นมาต่อให้ไม่เจอเวโดล่าพวกเราก็คงไม่มีโอกาสชนะแต่ว่าตอนนี้มันต่างออกไปมาริอาเบลคิดจอมมารเชื่อมั่นในตัวเองเป็นอย่างยิ่งกระทั่งยอมเผยตนออกมาในสถานที่เช่นนี้โดยไร้ซึ่งเกราะป้องกันถ้าเผื่อมันตายขึ้นมาแล้วก็มาริอาเบลหัวเราะเบาๆทว่าความคิดเช่นนั้นช่างตื้นเขินเสียเกินกะแล้วเชียวฉันเดาว่าเธอต้องร่วมมือกับคนอื่นอีกแน่นอนเพราะงั้นมันคงไม่มีเหตุผลอะไรที่ฉันจะไม่เตรียมการรับมือนี่นาจอมาริมุรุว่าดังนั้นก่อนฉีกยิ้มชั่วอึดใจต่อมาโฮลี่ฟิลที่เพิ่งเริ่มทำงานก็พลันอันตรธานหายไปหานี่แกทำอะไรเนี่ยมาริอาเบลเอ่ยถามขึ้นก็แหมเล่นออกมาทื่อๆอย่างกับจะบอกว่าช่วยโจมตีฉันเถอะแบบนั้นเธอคงให้พวกสมุนคอยเฝ้าอยู่รอบปราสาทอยู่แล้วสินะตั้งใจจะลวงฉันเข้ามาติดกับดักทางฉันก็เลยใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อให้เธอออกมายังไงเล่าผู้ครอบครอง skill ละโมบอย่างเธอถ้าคิดจะครอบงำฉันย่อมต้องออกมาด้วยตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมล่ะนี่คือคำตอบที่จอมาริมุรุส่งให้กับมาริอาเบลจังหวะนี้เองที่เด็กสาวเพิ่งจะเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดว่าเกรนด้าผู้สัญญาณชีพดับหายนั้นไม่ได้ถูกกำจัดแต่อย่างใดหากแต่แปรพักไปแล้วนั่นเองมาตอนนี้ที่ไม้ตายพังย่อยยับไม่เป็นท่ามาริอาเบลจึงตกอยู่ในสภาพเสียเปรียบอย่างรุนแรงกายเองก็ตายไปแล้วยูกิแม้จะมีกำลังเหนือกว่าทว่าเขากลับทำอะไรยักษ์มารไม่ได้เลยส่วนอีกคนคือรามะอดีตสามเซียนนักรบผู้เดือดพล่านหลังถูกเกรนด้าช่วงชิงตำแหน่งไปเขากำลังต่อสู้อยู่กับมนุษย์หมาป่ากอบตาอย่างยากลำบากทั้งสองแข็งแกร่งขึ้นด้วยความละโมบของมาริอาเบลแต่กระนั้นความแข็งแกร่งของศัตรูกลับสอนให้เธอตระหนักถึงข้อเท็จจริงที่ว่าตนไม่มีทางเอาชนะอีกฝ่ายได้เลยเช่นนี้มาริอาเบลจึงทำได้เพียงแค่ปรับเปลี่ยนสถานการณ์เท่านั้นสาวน้อยผู้แลดูคล้ายกับตุ๊กตาขณะนี้กำลังเผยธาตุแท้ของตัวเองออกมาเผาผลาญดวงวิญญาณแห่งตนแล้วข้ามผ่านขีดจำกัดทั้งหมดที่มีขอเพียงแค่เอาชนะมันได้เท่านั้นแม้จะลบล้างความจริงที่ตนเข้ามาติดกับดักไม่ได้ทว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นดั่งที่เธอคาดหวังไว้โอกาสแบบนี้จะไม่เวียนมาอีกเป็นครั้งที่สองคิดได้ดังนั้นมาริอาเบลจึงไม่มีอะไรต้องให้เสียดายตาต่อไปเป็นของจริงขอเดิมพันด้วยทั้งหมดที่มีฉันคนนี้นี่แหละที่จะสังหารแกเองมาริอาเบลกล่าวเช่นนั้น ได้ ฉันก็จะรับมือเต็มที่เหมือนกัน ริมุรุตอบ คำนั้นดั่งสัญญาณ มาริอาเบลวิ่งทะยานออกไป เธอถีบพื้นดินก่อนพุ่งเข้าเตะริมุรุ พลังกายเช่นนั้นไม่น่าจะหาได้ในตัวเด็กสาว มันหนักหน่วงรุนแรงเสียยิ่งกว่ากระสุนปืนรถถัง เป็นพลังที่มากพอจะทำให้เสาเหล็กหักงอได้ ทว่าสำหรับริมุรุแล้ว เขากลับไม่ได้รับความเจ็บปวดใดๆทั้งสิ้น เจ้าตัวหลบมาริอาเบลได้อย่างง่ายดาย ก่อนจะใช้แรงนั้นเหวี่ยงเธอลอยออกไป มาริอาเบลยันมือลงกับพื้น แล้วอาศัยแรงนั้นกลิ้งตัวหนีจากจุดเดิม เธอหลบหลีกการโจมตีของริมุรุ พร้อมเปิดการทำงานกรีดเพื่อเอาคืนตายซะเถอะ จงทวินหาการดับสูญ คลื่นพลังงานสีดำถาโถมเข้าใส่ริมุรุ ความปรารถนาอยากจะมีชีวิตอยู่ ซึ่งสิ่งมีชีวิตทุกชนิดย่อมมีติดตัวมาโดยสัญชาตญาณ กลับถูกสลับไปเป็นขั้วตรงข้าม นี่คือไม้ตายก้นหีบของมาริอาเบล ผู้ฝึกฝน unique skill จนชำนาญด้วยความตั้งใจของเธอเอง เธอคือมาริอาเบลลอสโซ unique skill ดังกล่าว ยังจัดเป็น skill อันมีต้นกำเนิดมาจากรากเหง้าของมนุษย์ที่ให้โทษร้ายแรงไม่มีผู้ใดสามารถต้านความปรารถนาที่ถูกเปลี่ยนให้แรงกล้าเช่นนั้นได้ ด้วยเหตุนี้ มาริอาเบลจึงได้รับชัยชนะไปอย่างไม่ต้องสงสัย นั่นสินะ ช่วยไม่ได้นี่นา ฉันไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าแกจริงๆสักหน่อย แต่นี่ก็ยังถือว่าไม่เลวร้ายที่สุด การปล่อยให้ตัวอันตรายแบบมันมีชีวิตอยู่ต่างหากล่ะ ที่โง่เง่าสิ้นดี มาริอาเบลคิดเช่นนั้น แท้จริงแล้วมาริอาเบลต้องการควบคุมริมุรุ ทว่าเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ ที่เธอจะใช้ความคิดอ่อนหัดเช่นนั้นมาจัดการได้ ด้วยเหตุนี้ หนทางเดียวที่เธอควรจะทำก็คือ ยึดมั่นในวิธีชิงชัยอันปลอดภัยที่สุดในตอนนี้ จอมมารริมุรุผู้ถูกคลื่นพลังสีดำโอบล้อมรอบกายกำลังยืนสงบนิ่ง โดยไม่แสดงท่าทีว่าจะขัดขืนแต่อย่างใด ง่ายกว่าที่คิดไว้นะ ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ไม่มีทางกำจัดสัญชาตญาณเอาตัวรอดของตัวเองไปได้หรอก เพราะแบบนี้ฉันถึงได้ไร้เทียมทานยังไงล่ะ มาริอาเบลคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดโดยแท้ แม้แต่ผู้ลืมตาตื่นอย่างเคลแมน เฟหรือคาริออน ก็คงไม่อาจเอาชนะคู่ต่อสู้เช่นเธอได้ หรือแม้กระทั่งนักบุญฮินาตะเอง คงหนีไม่พ้นต้องพ่ายแพ้ลงต่อพลังอำนาจของเธอเป็นแน่ มาริอาเบลแข็งแกร่งถึงขั้นนั้น ด้วย unique skill Greed ที่เธอมี แต่ทว่าน่าเสียดายนะ ฉันวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ เท่านี้พลังของเธอก็ทำอะไรใครไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ริมุรุปลุก ultimate skill ขึ้นมา และนับตั้งแต่วินาทีนั้น โอกาสในชัยชนะของมาริอาเบล ก็กลับกลายเป็นศูนย์ไปโดยพลัน ความแข็งแกร่งขั้นสุดของเธอนั้น อยู่ในมิติแห่ง unique skill นั่นเอง เหมือนอย่างที่อาจารย์ลาฟาเอลอ่านไว้ไม่มีผิด มาริอาเบลเตรียม Holy Field เอาไว้ล่วงหน้าจริงๆ ซึ่งตรงกับข้อสันนิษฐานที่ว่าเทคนิคนี้ถูกนำมาใช้นอกลู่นอกทางเพราะแกรนเบลเคยเป็นประธานศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิปจิม เธอจึงฝึกฝนมันอย่างช่ำชองจนเข้าขั้นน่าหวาดกลัว แต่อย่างไรเสีย มันกลับเป็นผลงานสร้างชื่อเสียงให้กับริมุรุ กาบิลฮาคุโร รวมถึงพวกโซกะที่พยายามอย่างเต็มที่มาโดยตลอดก็ยังได้คิวออกโรงเพราะเรื่องนี้มันลำบากที่ต้องคอยปลอบโยนพวกเขาผู้ไร้หน้าที่มาตลอดหลายวันโล่งอกไปทีริมุรุสบายใจขึ้นเปาะหนึ่งแล้วถึงกระนั้นสาวน้อยผู้มีนามว่ามาเรียเบลรายนี้แข็งแกร่งแข็งแกร่งจริงๆริมุรุปะมือกับมาเรียเบลและได้สัมผัสถึงความแข็งแกร่งของเธอด้วยตัวเองทั้งยังได้ลิ้มรสความรู้สึกเยือกเย็นไปทั่วแผ่นหลังในยามที่คลื่นพลังสีดำนั้นโอบล้อมเข้ามาริมุรุไม่ได้กังวลเลยว่าตัวเองอาจมีสิทธิ์ถึงที่ตายแค่คิดว่าถ้ามันหันไปเล่นงานพรรคพวกคนอื่นที่ไม่ใช่ริมุรุจะเป็นยังไงเพียงเท่านี้ริมุรุก็เอื้อมมือไปสัมผัสกับความหวาดกลัวแล้วหากไม่ใช่ริมุรุพวกเขาต้องตายก่อนเป็นแน่คนที่น่าจะทนไหวคงมีแต่ระดับดิอาโบไม่สิบางทีชิออนเองก็อาจต้านมันไหวเหมือนกันแต่ถ้าขืนเป็นรายอื่นๆที่อ่อนกว่าเบนิมารุลงไปมีหวังจบเกมแง่ๆมันให้พวกเขาขัดเกลาจิตวิญญาณกันมากกว่านี้ดีกว่าริมุรุคิดเช่นนั้นการวิเคราะห์ประเมินเสร็จสิ้นลงตามที่อาจารย์ลาฟาเอลต้องการริมุรุประกาศต่อมาริอาเบลเป็นครั้งสุดท้ายน่าเสียดายนะฉันวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะเท่านี้พลังของเธอก็ทำอะไรใครไม่ได้อีกต่อไปแล้วริมุรุไม่นึกจะยกโทษให้กับการครอบงำคนอื่นทว่าประโยคนั้นออกมาจากความคิดที่ว่าถ้าหากเธอช่วยใช้ชีวิตอยู่เงียบๆโดยไม่ไปละลานใครอีกจะดีมากอยู่ด้วยแม้แต่ตัวเธอเองคงมองว่าริมุรุประมาทเกินไปแต่ถึงอย่างไรภายนอกมาริอาเบลก็ยังดูเหมือนสาวน้อยวัยราวๆสิบขวบอยู่ดีหากสังหารเธอเสียริมุรุคงรู้สึกผิดไม่น้อยทีเดียวเพราะฉะนั้นริมุรุจึงคิดไปว่าถ้าเธอเป็นฝ่ายยอมจำนนให้ริมุรุจะโล่งใจมากแต่อย่างว่าเลยนะริมุรุเองก็ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้วจะให้ตัดสินใจเด็ดขาดโดยไม่เอาอารมณ์เป็นที่ตั้งก็ย่อมทำได้อยู่หรอกมาริอาเบลก็กล่าวว่าอย่ามาล้อเล่นนะมากกว่านี้มากกว่านี้อีกถึงจะต้องทุ่มเททั้งหมดที่เหลือฉันก็จะเอาชนะแกที่นี่ให้ได้น่าเสียดายที่คำพูดของริมุรุสื่อไปไม่ถึงมาริอาเบลเธอคือคู่ต่อสู้ที่ยึดมั่นในบรรทัดฐานต่างกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรริมุรุเลยกะเอาไว้แล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้ทว่าพอเอาเข้าจริงตอนนี้ริมุรุกลับรู้สึกได้ถึงความเหงาจางๆจากการโจมตีที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุดเหมือนกับความบ้าคลั่งของมาริอาเบลมันช่างดูน่าเศร้าเหลือเกินริมุรุไม่รู้สึกถึงอันตรายใดๆเลยสักนิดหากความเห็นไม่ตรงกันก็คงช่วยอะไรไม่ได้ถ้างั้นฉันจะทำให้เธอจากไปแบบไม่ทรมานเองไว้ค่อยคิดทบทวนตัวเองอีกทีในร่างของฉันก็แล้วกันริมุรุบอกมาริอาเบลไปอย่างนั้นก่อนตัดสินใจเปิดให้กัดกินดวงวิญญาณในเบซิบิลทำงานทันใดนั้นเองเกิดเสียงดังสนั่นขึ้นอย่างหนักริมุรุมองเห็นร่างชิออนลอยออกไปจากระยะสายตาริมุรุเบี่ยงความสนใจไปทางชิออนโดยอัตโนมัติก่อนจะเข้าใจว่าเธอถูกเตะออกมาด้วยลูกเตะของยูกิยิ่งไปกว่านั้นชิออนผู้ซึ่งควรจะมี extra skill ฟื้นฟูความเร็วสูงกลับได้รับบาดเจ็บล้มพับอยู่อย่างนั้นสถานการณ์ผิดไปจากปกติอย่างเห็นได้ชัดริมุรุเรียกชิออนทว่าเสียงหัวเราะอันคลุ้มคลั่งดังขึ้นราวกับจะกลบเสียงเรียกของริมุรุต้นตอของเสียงนั้นมาจากมาริอาเบลและยูกิทั้งคู่ประสานเสียงหัวเราะออกมาราวกับเห็นพ้องต้องกันสมแล้วล่ะไม่เสียชื่อเลยจริงๆเจ้ามาริมุรุประเมินพวกเราต่ำเกินไป ดูถูกกันแท้ๆเชียว มันคงไม่คิดว่าสัตว์ประหลาดอย่างเราจะมาถึงขั้นนี้ได้ละมั้ง มาริอาเบลกล่าวใช่แล้วล่ะ มันไม่มีทางคิดว่ามาริอาเบลจะเอาชนะตัวเองได้หรอก แต่ว่านะ ถ้าถึงขั้นลืมว่ามีผมอยู่ด้วยจะลำบากแย่เอานะ ยูกิผู้โค่นล้มชิออนมาหยุดยืนประจันหน้ากับริมุรุ คลื่นพลังงานที่มาริอาเบลปล่อยออกมา ทวีความรุนแรงขึ้นกว่าเดิม ก่อนจะส่งไปยังยูกิคำตอบ พลังของปัจเจกนามยูกิ คางูระซากะ พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ปัจเจกนามมาริอาเบลลอสโซ คือผู้ใช้ unique skill Greed เป็นสื่อกลางในการถ่ายโอนพลัง อาจารย์ลาฟาเอลแจ้งเตือนต่อริมุรุ ซ่อนไพ่ไม้ตายไว้แค่ไหนกัน คราวนี้ก็ยูกิสินะ เขาแค่ถูก skill ละโมบครอบงำเท่านั้น เพราะงั้นหากเป็นไปได้ ริมุรุจึงอยากควบคุมตัวเขาไป โดยไม่ต้องลงมือสังหารเสียมากกว่า ชิ ถ้าตายแล้วอย่ามาโกรธฉันซะละริมุรุกล่าวคนที่ต้องพูดคำนี้คือผมต่างหากเล่า ยูกิตอบ ทันทีที่สิ้นสุดประโยคนั้น ริมุรุกับยูกิก็พุ่งตัวออกมาพร้อมๆกัน ผลัดกันแลกลูกเตะใส่อีกฝ่าย จนต่างกระเด็นกระดอนออกไปคนละทิศคนละทาง เหตุการณ์คล้ายกันนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ทว่าหนนี้ทั้งสองฝ่ายต่างเอาจริง ด้วยพละกำลังอันทัดเทียม ผลที่ได้ออกมาจึงเป็นดั่งสถานการณ์ที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน ยูกิแข็งแกร่งกว่าที่ริมุรุคิดไว้ หากวัดแค่ความสามารถทางด้านร่างกาย เขายังถือว่าเหนือชั้นกว่ามาริอาเบล แม้แต่ชิออนเองยังโดนเล่นงานแบบไร้หนทางแก้มือ เพราะฉะนั้นยูกิคนนี้ต้องเก่งกาจอย่างเหลือเชื่อเป็นแน่ ริมุรุไม่คิดจะอ่อนข้อให้เขามาตั้งแต่แรกแล้ว ทว่าขืนเป็นแบบนี้คงตัดสินให้จบโดยเร็วไม่ได้ง่ายๆนัก ริมุรุครุ่นคิดขณะเผชิญหน้ากับเขา และแล้วริมุรุจึงหยั่งรู้ได้ว่ามาริอาเบลกำลังเคลื่อนไหวเพื่อจู่โจมจุดบอดของพวกริมุรุอยู่ ยุ่งละสิ แย่แน่ๆ แค่รับมือกับยูกิตอนนี้ก็เต็มกลืนแล้ว ริมุรุคิด ริมุรุอยากไล่ตามไป แต่กลับถูกยูกิเข้ามาขวางไว้ ช่างเถอะ ยังไงซะมาริอาเบลก็หนีไม่รอดแน่ ขณะนี้ริมุรุจับคลื่นพลังวิญญาณของเธอไว้ได้แล้ว จะหนีไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหน ก็สามารถตามหาได้จนเจอ ก่อนจะจัดการกับมาริอาเบล ตอนนี้เล่นงานยูกิกันก่อนดีกว่า นึกได้ดังนั้น ริมุรุจึงเบนสายตากลับมายังยูกิทันที แล้วก็ขอจบตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เพียงเท่านี้ ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ